มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดนาที อิงดาว ดุจดาริกา จมน้ำเสียชีวิตขณะที่ร่วมปาร์ตี้วันเกิด แฟนคลับเล่าเหตุการณ์ อิงดาว ดุจดาริกา คณะหมอลำเสียงวิหก จมน้ำเสียชีวิตขณะที่ร่วมปาร์ตี้วันเกิด ย้ำไม่มีใครเห็นตอนที่ตกน้ำจากกรณีที่นางสาวดุจดาริกา ปัญญะ อายุ สามสิบ ปี หรือว่าอิงดาว ดุจดาริกา นางเอกหมอลำคณะเสียงวิหกพร้อมด้วยคณะ เดินทางไปร่วมงานปาร์ตี้วันคล้ายวันเกิดแฟนคลับที่บ้านหนองบัว ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี และได้ประสบอุบัติเหตุจมน้ำในสระน้ำ ซึ่งได้นำส่งยังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดนะคะ ร้อยตำรวจเอกพงพล ผิวผ่อง รองสวป สภ.เมืองอุดรธานี ร้อยตำรวจเอกทรงเกียรติขันเขต รองสวสสสภ.เมืองอุดรธานี นำกำลังไปตรวจสระน้ำที่เกิดเหตุนะคะ โดยมีนางสิริลักษณ์อายุ หกสิบสี่ ปีเจ้าของบ้าน เปิดเผยว่าตนเองมีสามีเป็นชาวฮอลแลนด์ สร้างบ้านหลังนี้มา สิบห้า ปี หลังจากสร้างบ้านเสร็จก็ได้สร้างสระว่ายน้ำ เมื่อวานนี้ได้จัดงานวันเกิดย้อนหลัง และได้เชิญหมอลำมาหลายคณะ โดยจัดปาร์ตี้ตั้งแต่เช้า มีคณะปฐมบันเทิงศิลป์มาร่วมงาน ห้า คน จนกระทั่งคณะหมอลำเสียงวิหกบอกว่าจะมาร่วมงาน โดย โดยพระเอกนกพงศกรเดินทางมากับนางเอกแพรวธิดาส่วนอิงดาว ดุจดาริกา ผู้ตายขับรถมาร่วมงานประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งเป็นคนสุดท้าย นางสิริลักษณ์นะคะ เล่าต่อว่าภายในงานมีการร้องคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนาน กระทั่งผ่านไปถึงเที่ยงคืนกำลังจะเลิกปาร์ตี้ แฟนผู้ตายมาแจ้งว่าผู้ตายหายไป จึงคิดว่าผู้ตายเมาแล้วอาจจะหลบไปนอนที่ไหนสักแห่งหนึ่ง จึงได้พากันมาตามหาทั้งบริเวณรอบบ้าน ถนนหน้าบ้าน ป่าข้างบ้านก็ไม่พบ กระทั่งมีน้องผู้ชายในคณะหมอลำได้โดดลงไปในสระน้ำ เท้าได้ไปสัมผัสโดนร่างของอิงดาว ซึ่งนอนอยู่ก้นสระ จึงนำร่างขึ้นมาที่ริมสระและช่วยกันปั๊มหัวใจ ระหว่างนั้นแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ ซึ่งกู้ภัยได้ตรวจพบว่ามีชีพจร จึงนำตัวส่งยังโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ พอทราบข่าวว่าน้องเสียชีวิตแล้วก็รู้สึกเสียใจ เมื่อเช้านี้ได้ร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว หลังจากนี้ตนเองจะเดินทางไปร่วมงานศพและจะร่วมทำบุญกับครอบครัวของน้อง รู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งใจว่าจะให้เป็นงานรื่นเริง กลับกลายเป็นงานโศกเศร้า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอิงดาว ดุจดาริกา มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น นางสิริรักษ์กล่าวค่ะ ด้านนางสาวสาวตรีจันทร์สว่าง อายุ สี่สิบเอ็ด ปี หลานเจ้าของบ้านเล่าว่าก่อนจะหายตัวไป เห็นผู้ตายเล่นอยู่ขอบสระกับเด็กๆ ต่างคนต่างสนุกไม่ได้สนใจกัน ซึ่งผู้ตายหายไปประมาณหนึ่งชั่วโมง บางคนก็เห็นว่าผู้ตายเดินออกไปนอกบ้าน จึงได้พากันตามหาแต่หาไม่พบ ซึ่งไม่มีใครเห็นตอนผู้ตายจมน้ำ แต่พบว่าจมน้ำซึ่งลึกประมาณ สอง เมตร ก็ได้นำร่างขึ้นมาจากสระ แล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจและส่งยังโรงพยาบาล ทุกคนก็เสียใจและช็อกกันไปหมด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอิงดาว ดุจดาริกาด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ